อะไร มาแล้วครับ อะไรเอ่ย มันเล่นครับ มาแล้วครับ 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 ครับกะสวัสดีครับสวัสดีพี่ๆน้าๆและก็ท่านผู้ชมสู่ผู้ทุกคนครับครับมื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกันคือเก่าแล้วครับมื้อนี้ก็พามาอยู่หม่องเก่าแล้วครับมื้อนี้มาอยู่ หมายลำห้วยคือเก่าครับมื้อนี้มาตามอีกคือเก่าครับมื้อนี้เป็น วันที่3ครับเป็นครั้งที่3ครับ ช่วงนี้กำลังมาครับมาตามหา ไอ้รถถังครับมาตามหาไอ้รถถังครับมันต้องเจอสักมือละมันต้องเจอสักมือละ ครับสำหรับไม้นี่ปลามันกะ บ่เหงาครับบ่เหงาครับมีปลาน้อยปลาหยังมาเล่นตลอดครับก็ถือว่าบ่เหงาเอ้าตอนนี้มันกะ4 โมงแล้วครับเดี๋ยวมันสิค่ำก่อนครับกะไปติดตามรับชมเลยดีกว่าครับเดี๋ยวมันสิหมดเวลาก่อนครับกะ มื้อนี้กะขยับมาจาก ที่ตกเมื่อวานครับเมื่อวานอยู่ในกอไอในป่านี่ครับ รู้สึกว่ามันสิมีปลาล่าเหยื่อหลายนะครับอาจจะทำให้ ปลาน้อยบ่ร่วมฝูงครับก็เลยขยับออกมาออกจากป่าครับเอ้า ออกมาบ่ไกลครับออกมานิดเดียวครับเนาะกลับไปติดตามรับชมไปลุ้นนำกันครับมื้อนี้ว่าจะเจอไอ้รถถังไหมหรือจะเป็นจังไดก็ไปลุ้นไปติดตามรับชมกันครับไปตกปลาครับยาวครับยาว ครับมา ลุ้นติดตามรับชมเบิ่งมื้อนี้ สิเป็นจังได แต่ปลาน้อยบ่น่าพลาดครับ ปลาเล็กไม่น่าพลาดครับปลากระแหน้อยถือว่าหลายอยู่ครับหลายอยู่ ไม่น่าจะพลาดนะ ครับมื้อนี้ก็จะตกด้วยระยะ 4.5 ครับเพราะว่ารู้สึกว่า ปลามันเป็นเม็ดเม็ดเม็ดขึ้นอยู่ไกลๆครับ ก็เลยสิตกระยะ 4.5 แล้ววันนี้ จะมาลองเล่นไม้ตายดูครับไม้ตาย2ตะขอครับ ไม่เห็นอาการทุ่นถอนสวยๆนานแล้วครับบ่ได้เล่นไม้ตายโดนแล้วครับมา เบิ่งครับมื้อนี้มาสิเป็นจังได 4.5 ไม้ตายครับไปลุยครับ จวด จะเป็นยังไง แต่ปลาน้อยไม่น่าพลาดครับปลากระแหน้อยไม่น่าพลาดนะ แต่อากาศตอนนี้โอ้โห ร้อนมากๆร้อนสุดๆ มื้อนี้ก็ยังบ่เห็นแหครับ หรือว่าเพิ่นหว่านไปแล้ว แต่ว่ามีอยู่ข้างบนครับ อยู่ข้างบนอยู่แห โอ้ ถอนครับ โอ้ย ถอน ถอน การตะเว้าครับ ถอนสุดดอกเลย อะไรวะ ตะเพียนหรือเปล่า แต่ด่างก็มีลงเส้นหนึ่งแล้วครับ คนที่เคยลงด่างอยู่ซุมื้อกะ เพิ่นสิลงค่ำๆ ครับ เพิ่นสิมาค่ำๆ ก็สิลงแถวนี้แหละ เอา ด่างก็บ่ย้านครับ ถ้าบ่ไหลนะ ถ้าบ่ไหลคือห้วยแอ่งบ่ย้านครับ เพิ่นแถวนี้ก็ด่างก็ลงซื่อๆ ครับ ลงแล้วก็มายามตอนเช้าครับ แต่ห้วยแอ่งบ่ได้เลยครับ ห้วยแอ่งไล่ว่าซั่น ตามอยู่ ยอมครับ ด่างถ้าใส่เฉยๆ บ่มีปัญหาครับ มา มีอาการครับ มีอาการ ทุ่นโดดตึง น่าจะเป็นปลาน้อยครับ น่าจะเป็นปลาน้อย เอา ปลาหยังก็ว่ากันไป ปลาหยังก็เอาครับ ตอนเก็บก่อน เก็บหมดก่อน เหยื่อผงเกินไปก็ไม่ได้กินแล้วครับ ต้องแข็งๆ อีกนิดนึง เอา เอา <laughs> ว่าจะยกมาเปลี่ยนเหยื่อครับ เอา นี่ใส่นี้ครับ ว่าจะยกมาเปลี่ยนเหยื่อ กะเหียครับ กะเหีย ขอให้ได้ทุก ถ้าได้หลายๆ ก็แดดเดียวก็ได้การอยู่เด้ ดึงทุ่นบ่ไปติ บ้า ทุ่นตะกั่วเบาอยู่นะ ตั้งเบาอยู่นะ แต่มื้อนี้มีแผนว่าจะนั่งอยู่สักทุ่มนิดๆ นั่งไนท์ดูสักทุ่มนิดๆ ประมาณนี้ครับ ถ้าเผื่อปลามันกิน เอ้า <laughs> โอ้ย ตายแล้ว ปั้นเม็ดแท้ครับ เกี่ยวชิ้นบ่ได้ แต่กระแหทำไมกินแบบนี้วะ กินเหมือนไอ้นวลจันทร์อีกแล้วครับ กินเหมือนนวลจันทร์อีกแล้ว ทุ่นไม่ไปไม่มานี่ ทุ่นไม่ไปไม่มานี่ จะจมก็ไม่จม จะถอนก็ไม่ถอนอยู่นี่ อะไรวะ อะไรวะ อื้อหือ ตัวอะไรนี่ เฮ้ย ครับ ตอนนี้ก็ <laughs> ยังปลาน้อยกวนอยู่ครับ ปลาน้อยกวนอยู่ ปลาเล็กกวนอยู่ เอ้า มันไปไสวะนี่ ฝั่งนี้บ่มีตะเพียนโบ้บ่ ถอนมา จะถอนก็ถอนดิเฮ้ย ก็ไม่ถอน <laughs> อะไรวะ จมไหม ก็ไม่จม ก็ไม่ไหล ไหลไหม ไม่ไหล ถอน ไม่ถอน <laughs> ปลาน้อยวะ นี่ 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 มันก็ไซส์งามอยู่นะ แต่มันก็กินยังไงก็ไม่รู้ โอ้ย สุดดอก ก็แหน้อยก็ว่าสิสับเอา สับเอาก็บ่แม่นนะครับ ก็กินจั่งใดบ่รู้ บ่ไปบ่มาอยู่ กินไม่ไปไม่มาเหมือนกัน เนี่ย ตะเพียนขึ้นอยู่นี่ไหม ทำไมไม่กินวะ นี่ โอ้ เล่นอะไรวะ จะได้เล่น มาเล่นบาลานซ์เหมือนเดิมเลยมั้งเนี่ย ไม้ตายเป็นยังไงไม่รู้ โอ้ สงสัยจะได้กลับมาบาลานซ์แล้วมั้ง ครับ มาเปลี่ยนเป็นตกบาลานซ์ครับ ตกบาลานซ์ ตกไม้ตายเป็นจั่งใดบ่รู้ครับ อาการมันบ่ไปบ่มาจั่งใดบ่รู้ แต่ก็เสียเวลาตั้งทุ่นใหม่ตั้งบักโดนครับ ไอ้ที่ตกฝั่งพุ้นนะครับ ชุดที่ตกฝั่งพุ้นที่ได้ปลาตะเพียนมื้อแรกนะครับ โอ้ ก็พาพี่ๆ น้าๆ มั่วๆ <laughs> อาการทุ่นมั่วเสย ที่จริงมันบ่แม่นบาลานซ์ครับ โอ้ย มันเป็นไม้ตายชิงยาว <laughs> ก็ว่าอยู่ มันคือไอ้ตะเพียนมันคือกินเข้าคอ โอ้ย แล้วก็มันก็กินถอน ก็ว่าอยู่ เอามันก็เป็นจั่งซั้น ที่จริงมันเป็นไม้ตาย <laughs> ไม้ตายชิงยาวครับ โอ้ย ตายแล้ว มั่ว พาพี่ๆ น้าๆ มั่วเลย วันแรกครับ แต่มั่วก็ได้ปลาเฉย <laughs> โอ้ย ก็ว่าอยู่ มันคือกินแปลกๆ มันคือถอนแบบนั้น เข้าคอพร้อม บาลานซ์แต่เข้าคอ งงเลย ที่จริง <laughs> เป็นไม้ตายเฉย ไม้ตายชิงยาวด้วยสิ นี่ครับ ขนาดบาลานซ์มันก็อาการบ่ไปบ่มาคือเก่าแล้วครับ มา มา เปลี่ยนบาลานซ์แล้วสิได้จักแต้มบ่นี่ แต่เล่นอยู่ครับ เล่นคือเก่าล่ะ เล่นบ่ไปบ่มา ขนาดบาลานซ์เด้นี่ น่ะ โอ้ย เอ้ย ร้อน อะไร มาแล้วครับ อะไรเอ่ย น่าจะนวลจันทร์น้อยนี่เนี่ย นวลจันทร์แว้นครับ นวลจันทร์แว้นก็ไม่แว้นเท่าไหร่นะเนี่ย มาแล้วครับ มาแล้วครับ นวลจันทร์ครับ ก็ไม่แว้นเท่าไหร่ครับ แต่แรงดีเว้ย แรงดีเว้ย แรงดีเว้ย เข้าค่ำๆ เว้ย มันต้องเล่นเย็นๆ แล้ว แรงดีแต่ว่า แรงดีมากเลย โอ้โห ตัวเล็กไม่ใหญ่ แต่ว่าแรงดีฮะ แล้วครับ โอ้ย นวลจันทร์ แท้งามอยู่ มาแล้ว มาแล้ว แต้มแรกมาแล้ว ไซส์เท่าเมื่อวานครับ นวลจันทร์ ไซส์เท่าเมื่อวานครับ มาแล้วครับ แต่ว่านวลจันทร์มันไม่เคยเข้าเดียวนะ มันต้อง 3-4 ขึ้นอย่างน้อยอ่ะ แต่ด่างมาแล้วครับด่างมาแล้ว ด่างมาแล้ว ตอนนี้อาการทุ่นน่าสงสัยมากครับ การทุ่นน่าสงสัยมากตอนนี้ อาการทุ่นน่าสงสัยมาก โอ้ยว่าอยู่ป่าทำไมไม่เข้า ปลาโด ต้องเอาหน้าไม้มายิงซะแล้ว ไล่ลูกปลาอยู่นี่ ปลาโดแว่นครับ ครับตอนนี้ก็ ค่ำแล้วครับค่ำแล้ว เกือบสิบ่เห็นมองทุ่นบ่เห็นแล้ว กะสิลองส่องทุ่นเบิ่งสักหน่อยครับ กะได้ปลา ไอ้นวลจันทร์มาแต้มนั่นกะ ไม่มีอีกเลยครับไม่มีแต้มอีกเลยโอ้ เหมือนเมื่อวานเลยครับเมื่อวานได้นวลจันทร์แต้มนั้นแล้วก็ ไม่มีแต้มเข้ามาเลยครับ เนาะแต่จะมีอาการอยู่ครับมีอาการอยู่แต่ไม่รู้ว่าปลาอย่างครับอาการ มันน่าสงสัยอยู่ แต่คือซับบ่ติดถ้าว่าปลาใหญ่ แต่ว่าถ้าปลาหน่อยคือเล่นเบาๆครับ เนี่ย นวลจันทร์นะขึ้นเนี่ย นวลจันทร์นะไม่ใช่ ไอ้นั้นหรอก ไม่ใช่ไอ้ ตองกายบ่ขึ้นแบบนี้นะ มาแล้วครับเงียบอยู่นานกะมังครับกะมังเลยเอาไปใส่ตู้ดีกว่า โอ้มีกะมังด้วยครับเพิ่งเห็นกะมังครับ วันที่3เจอกะมังแล้ว เอา มาครับตอนนี้ก็6 โมง โมงกว่า6 โมงครึ่งนะครับ มีอาการอยู่ครับมีอาการอยู่แต่ไม่รู้ปลายังครับ เล่นเบาๆครับเล่นเบาๆ เพราะว่าปลาหน่อยมันก็เล่นเบาครับ ปลาซิวนี่ครับเล่นเบาๆอ่ะ เล่นเบาๆครับเล่นเบาๆ ถ้าว่าอยู่บ่อก็จะว่าปลานิลโบ้ครับ อาการแบบนี้ เล่นเบาๆกดทีละเนี่ยกดทีละข้อกดทีละครึ่งข้อเนี่ย นี่ครับมันเล่นอยู่นะครับ มาแล้วครับ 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 มาแล้วครับของโอ้ย อีกแล้ว หลุดหรือขาดวะ หลุด อีกแล้วครับอีกแล้วมันเป็นจังไดนี่ เปิดไฟเร็วโพดบอกว่า บ่เกี่ยวหรอกมั้ง จะเข้าอีกไหม เมื่อวานหลุดก็เข้าอีกอยู่นะเนี่ยอาการเหมือนกันเลยเป๊ะเลย กดเบาๆนี่กดเบาๆนี่ อาการนี้เลย การนี้เลยครับ มา มันต้องมาสิ เนี่ยมันมีอาการอยู่ครับมีอาการอยู่ครับเนี่ยเล่นนิ่มๆเลยครับเล่นนิ่มๆเลยครับเล่นนิ่มๆเลยครับจะลงก็ไม่ลงครับ ต้องมันป่าวนเฉยๆได้ครับนี่น่าจะมาวนเฉยๆได้นี่ หลุด ไม่ติด เอ้ย มา มีอาการอยู่ครับมีอาการนิ่มๆเหมือนเดิมแล้วครับ แต่น่าสิมาวนเฉยๆครับ น่าจะไม่กินอ่ะ เนี่ย น่าจะมาวนอ่ะ หรือกินแล้วหรือกินแล้ว เหมือนมาวนเฉยๆครับ หรือกินแล้วหรือกินแล้ว ยุงมาแล้วครับยุงมาแล้ว ยุงมาแล้ววันนี้เตรียมมา เอาสัก3ก่อนเอา4ก็ได้เอา4ก็ได้เอา ใหม่เจ้าของใช่เนาะ ครับ เงียบแล้วครับ ไม่มีอาการครับ น่าจะไม่กินกลางคืนแล้วครับไม้นี้ แต่ว่าถ้าไม่มีว่าบ่มีอาการก็คือมี ทุ่นไวๆครับเหมือนมีเข้ามาวนอยู่ เอ้ยหลุดไปเรียบร้อยเลยครับ หลุดไปเรียบร้อยเลย เนี่ยครับ ว่าไม่มีอาการกับเหมือนกับมีปลา มาผ่านทุ่นหรืออะไรสักอย่างครับ ไม้นี้ มา3 มือยังบ่เห็นปลาเข็งเลยครับ ยังไม่ได้ปลาเข็งเลย แปลกเว้ย ไม้นี้มา3 วันยังไม่ได้ปลาเข็งเลย เก็บของครับเก็บของครับแบตไอ้ไฟช่องทุนเบิดแล้วครับโอ้ย ขี่กับโปยให้ แต่ที่เสียบ power bank ได้อยู่แต่ power bank ก็มีอันเดียว พอปลาก็บ่ค่อยกินครับ เก็บของครับ เสื่อมเร็วแท้ของปลอมเนี่ย ครับสำหรับวันนี้ก็คงสิพอทำนี้แหละครับก็ตอนนี้ก็ทุ่มกว่าๆแล้วครับ ก็บ่มีอาการครับบ่มีอาการ แต่ก็มีทุ่นไหวๆอยู่ก็บ่รู้ว่าแม่นปลาหน่อยหรือปลาใหญ่ครับ ไม้นี่ในก็น่าสิ บ่กินนะครับ ครับสิมา ก็สิมาอีกคือเก่าแล้วครับมาอีกคือเก่าปลามันพอมี เล่นอยู่ครับปลามัน มือมันเข่ากับเข่าอยู่ครับ แต่ก็สิเล่นตอนกลางวันครับก่อน ไอ้ตอนกลางคืนก็น่าสิบ่กินครับ ปลาก็เข้าช่วงค่ำๆแล้วก็หายไปเลยครับอีหลุดไปตัวนั้นแล้วก็บ่มีเข้ามาอีกเลยครับครับก็สำหรับมื้อนี้ผลงานก็ บ่พอกินแล้วครับก็ได้นวลจันทร์ ก็ใส่งามอยู่ก็ได้ตัวนึงครับแล้วก็ได้ปลาไก่แหน้อย 4-5 ตัว ก็คงสิบ่เอากลับครับมื้อนี้คงสิบ่เอากลับก็คงสิปล่อยครับก็สิเอาปลากระมัง ตัวนึงเมื่อใส่ตู้ครับสำหรับผู้ที่เขามาเบิ่งเขามาชมคลิปวิดีโอนี้จนถึงเวลานี้จนถึงตอนนี้ก็ผมก็ต้องขอขอบคุณขอให้สุขภาพแข็งแรงอยู่ดีมีแห้งร่ำรวยร่ำรวยกันสู้ทุกคนครับสำหรับมื้อนี้ก็ คงสิกล่าวคำว่าสวัสดีครับ ดูอีก ไปไปขอบคุณมาก เงียบ ขอบคุณมาก สายงามอยู่ อะไรดีมาก นะ เจอกัน เจอกัน เจอกันใหม่ เฮ้ย ไหน กระมังเราอยู่ไหน กระมังเราอยู่ไหน กระมังเราอยู่นี่ ไป ขอบคุณมาก ขอบคุณมาก ขอบคุณมากนะจ๊ะ ไป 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 เจอกันใหม่ เฮ้ย โดดขึ้นมาทำไม หัวสัก ไป